สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เอ่อ เขาคิดว่าตอนนี้คุณกำลังไม่ไว้วางใจเขาในบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณมีความคลางแคลงสงสัย คิดว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ แล้วคุณก็กำลัง เหมือนกับจับผิดอะค่ะ จับผิดเขาหรือว่ากำลัง กำลังสอดส่อง คุณอาจจะไม่พูดอะไร แต่ท่าทางหรือการวางตัวอะไรบางอย่างของคุณมันเปลี่ยนไป และทำให้เขาจับสังเกตได้ว่า เหมือนคุณกำลังไม่ไว้ใจเขา หรือคุณกำลังจับตามองเขา กำลังตรวจสอบพิสูจน์หลักฐาน <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ กำลัง กำลังดู ดูท่าทาง เอ่อ ดูทิศทางแนวโน้มความเป็นไปของเขาว่าเขาคิดจะทำอะไร เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่า และ เขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนไม่ค่อยพอใจอะไรเขาบางอย่าง มีความรู้สึกว่า ไม่ ไม่เต็มที่ ไม่เต็มอิ่ม เช่น เหมือนบางครั้งคุณก็ดูจะมีความสุขนะ เวลาอยู่กับเขา แต่ว่า เขาก็มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่เต็มร้อยอะ เหมือนคุณมีอะไรในใจอยู่ แต่คุณไม่บอกเขา อืม คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา หรือมีอะไรที่อย่างที่บอกค่ะ เหมือน เหมือนหวาดระแวง ไม่ไว้ใจอะไรบางอย่าง อืม โอเค โห ไพ่ออกมาแบบ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะ คือ เขาคิดว่าตอนเนี้ย เหมือนคุณ คุณรู้สึกแย่กับเขามากๆ อืม บางคนคุณอาจจะถูกเขา ทำร้ายจิตใจ แบบค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ ถูกหักหลัง ถูกทำ ทำให้ผิดหวัง ทำให้เสียใจ แล้วคุณเจ็บปวดมากๆ เจ็บปวดจนถึงขนาดที่ว่าให้อภัยไม่ได้อะ ต่อให้บางคนเนี่ย บางคนเหมือนจะให้อภัยนะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าคุณไม่ลืม มันยังค้างอยู่ในใจ มันยัง ยังคาอยู่ในใจ แต่กับบางคนเนี่ย บางกรณีเนี่ย ก็คือเขาคิดว่าคุณน่ะ น่าจะแบบไม่ไหวแล้ว พอแล้ว คุณถอดใจกับเขาแล้ว ยอมแพ้ ยอมแพ้กับเขาแล้วอะ ไม่ ไม่อยากจะสู้ต่อ ไม่อยากจะไปต่อ เพราะคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนแบบทุ่มเทอยู่คนเดียว พยายามอยู่คนเดียว นี่อาจจะเป็นเรื่องนึงที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันไม่เท่าเทียมกันอะ อืม คุณเป็นฝ่ายให้ เขาเป็นฝ่ายรับ คุณเป็นฝ่ายที่ที่ต้องคอยตามเขาอยู่เสมอ เขารู้นะว่าคุณ คุณไม่สบายใจ คุณไม่พอใจ แล้วคุณก็เจ็บปวดมากๆด้วย เจ็บปวดเพราะเขา ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหนอะ แต่ว่ามันเหมือนกับถึงจุดที่คุณพอแล้ว คุณไม่ไหวแล้ว คุณไปต่อไม่ได้อีกแล้ว เขารู้สึกเหมือนกับคุณกำลังจะ จะปล่อยมือจากเขาอะค่ะ แบบ เป็นการสิ้นสุดตรงนี้ ไม่มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการกลับมาให้อภัย แบบตัดขาดจบแค่นี้พอแล้ว ไม่มีการกลับมาคืนดี เหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้เลยอะ ความรู้สึกของเขานะ เราไม่รู้ว่าคุณ คุณทำแบบนี้จริงหรือเปล่า หรือคุณคิดแบบนี้จริงไหม แต่มันเป็นความรู้สึกของเขาอะค่ะ ที่เขาคิดว่าคุณน่าจะคิดแบบนี้ ณ ณ ตอนนี้ เวลานี้ อืม ใช่ จริงๆด้วยอะ เขารู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะ move on แล้ว ต่อให้เขาพยายาม ไปง้อหรือขอคืนดี หรือพยายาม เอ่อ ปรับความเข้าใจ พยายามจะแก้ไขอะไรต่างๆ แต่ก็เหมือนคุณมีกำแพงกับเขาแล้ว ส่วนหนึ่งคุณจะไม่เชื่อใจเขา ไม่ไว้ใจเขา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคุณจะมีอคติกับเขา แบบว่าไม่เอาอ่ะ พอแล้ว ไม่ให้เข้ามา ไม่ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกแล้ว คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้าไปหา ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า คือคุณอาจจะคุณอาจจะคิดว่าในอนาคตอ่ะ คุณอาจจะเจอหรือไม่เจอใครก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอคนดีหรือคนไม่ดีก็ได้ คุณไม่รู้หรอก แต่ว่าคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คุณไม่ให้โอกาสคนเดิมซ้ำๆ ไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้ว คุณพร้อมที่จะไปไปเจอคนใหม่ ไปเจอเส้นทางใหม่ๆ ต่อให้ จะหาได้หรือหาไม่ได้ก็ช่าง เพราะว่าเนี่ยเด็ดขาดมากๆเลยนะคะ Queen of Swords คือตัดแล้วตัดเลย จบแล้วจบเลย แล้วก็เด็ดขาดทำเพื่อตัวเอง อืม ทำเพื่อตัวคุณเอง ตัดสินใจแล้วก็คือ ไปเลย อย่างเงี้ย อันนี้คือความความคิดของเขา อ่ะ ทีนี้ขอมาดูในมุมของเขาบ้างนะ แล้ว แล้วเขาคิดยังไงคะ เขาคิดยังไงอะที่ที่คุณ เป็นแบบนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเข้าใจคุณนะ เขาเข้าใจคุณ เข้าใจทุกอย่างเลย เข้าใจว่าทำไมตอนเนี้ยคุณถึง คุณถึงเย็นชา ทำไมคุณถึงใจร้ายกับเขา ทำไมคุณถึงไม่รับฟัง ไม่ให้โอกาส หรือว่า ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เขาเข้าใจคุณ แล้วเขาก็ไม่โกรธ ไม่เคือง บางคนฟังมาถึงจุดนี้อาจจะบอกว่า แล้วเขามีสิทธิ์อะไรมาโกรธ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่า เขาก็ทำคุณไว้เยอะ อ่า แล้วเขาเองก็คงจะสำนึกผิดแหละ เขาก็คงจะรู้ตัวนะคะ เขาก็คงจะรู้ว่า ก็ในเมื่อเขาทำกับคุณไว้เยอะ เขาทำให้คุณเสียใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ ไม่ให้โอกาสเขาหรือหันหลังให้เขา คุณจะ move on ไปหาคนอื่น ไปเจอคนใหม่ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่คู่ควรควรจะทำ และ ถ้าคุณกับเขามัน หมดวาสนาต่อกันแล้ว มันจบกันแล้วตรงนี้ก็โอเคไม่เป็นไร เขาก็หวังให้คุณโชคดี เขาขอให้คุณโชคดี เขายังหวังดีกับคุณนะ เออลึกๆในใจอะเราว่าเขาเขามีความห่วงใย มีความรักให้คุณอยู่ เพียงแต่ว่าก็รู้ตัวว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าที่เขาจะมาคิดได้หรือมาเป็นคนดีขนาดเนี้ย เขาก็เคยทำคุณไว้เยอะอะ เขาก็ทำทำคุณเจ็บแสบอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้ เขาก็ยอมรับตามโชคชะตา ไม่ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็หวังแค่ว่า เออ ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ขอให้คุณมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกแล้วกัน อืม อารมณ์ประมาณว่าปลงเนาะ อ่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก อยากจะเตือนหรือ เอ่อ แนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาบ้าง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกเหงา รู้สึกแบบ เหี่ยวเฉามากๆเลย หรือท้อแท้หมดกำลังใจอ่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ มันก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง มันกำลังอยู่ในช่วงกระบวนการการเปลี่ยนผ่าน ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึก เจ็บปวดอยู่ ยังเสียใจอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ ยัง เอ่อ ยังเศร้า ยัง ยังมีความรู้สึกกับเขาเยอะอยู่ บางคนน่ะคือรักนะ แต่ว่าไม่ไหวแล้ว มันเจ็บจน จนไปต่อไม่ได้ ต่อให้รักแค่ไหน แต่ว่าก็ต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึกตรงเนี้ย มัน มันทุกข์ มันทรมาน แล้วคุณอาจจะรู้สึกมีช่วงอารมณ์ที่รู้สึกเหงา รู้สึกดิ่ง รู้สึกแบบจม อมทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน่อย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่จริงๆแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ย ในอนาคต ในอนาคตน่ะ นะคะ วันนี้คุณอาจจะบอกว่าโอเค ไม่เอาแล้ว พอแล้ว แต่ใครจะไปรู้ว่า ในอีก สองปี สามปี ห้าปี หรือสิบปีข้างหน้า คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันอีก หรืออาจจะมีโอกาสที่ ได้ เอ่อ กลับมาพูดคุย กลับมาสานสัมพันธ์กันอีก กลับมาแก้ไขอะไรที่มันเคยผิดพลาด กับอีกบางกรณีนะคะ อืม อีกแง่นึงอ่ะ เราก็รู้สึกว่า โอเค ตอนเนี้ยคุณอาจจะยังเจ็บปวดอยู่ อาจจะยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่ วันหนึ่งคุณจะหาย คุณจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว คุณจะไม่เจ็บปวด คุณจะอยู่ได้ คุณจะ เอ่อ เหมือนเยียวยาตัวเอง ซ่อมแซม ซ่อมแซมหัวใจตัวเองได้สำเร็จ กลับมาเข้มแข็ง กลับมาเป็นคุณคนเดิม เป็นคุณที่ เอ่อ strong สดใส หรือว่าคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ เข้ามาทำให้คุณหายหวาดกลัวความรัก หรือว่า เอ่อ ลืมเรื่องเก่าๆ ลืมความเจ็บปวดเก่าๆไปได้นะคะ มันก็เป็นสองกรณีก็คือเอาแหละ แต่ว่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน ไม่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ เจอคนใหม่ ไปได้ดีกับคนใหม่ หรือว่าได้กลับมา มาเปลี่ยนแปลง กับคนเก่าคนนี้ เราว่าภาพรวมอ่ะมันออกมาดี ภาพรวม ผลลัพธ์ปลายทางอะค่ะ มันออกมาดีทั้งคู่ ก็คือต่อให้เป็นคนเก่า เขาก็จะไม่ทำให้คุณเสียใจเหมือนเดิมแล้ว หรือว่าอะต่อให้มีปัญหามันก็จะน้อยลงกว่าเดิมมากๆอะค่ะ มันมีการปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันผ่านช่วงเวลา ผ่านกระบวนการอะไรต่างๆมาแล้ว เลิกลากันไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว ได้ไปทบทวนตัวเองแล้ว ได้แยกย้ายกันไปเติบโตแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือถ้าเป็นกับคนใหม่ก็จะเป็นกรณีที่ว่าอ่ะเขาเข้ามาแล้วทำให้เอ่อคุณ กลับมาสดใสได้อีก กลับมามองความรักสวยงามได้อีก กล้าเปิดใจได้อีกครั้ง อะไรแบบนี้ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ